ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
เพื่อนตาย ยังไงครับเรื่องนี้
อ่า ครับผมก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับพี่เป้นะครับแอดเป็ดแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังรับฟังอยู่นะครับคือเรื่องราวเนี่ยผม ได้ยินมาคือได้ฟังมานานมากแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าเนี่ยพี่เป้บอกว่าอ่ะไปแทนหน่อยก็คือเนี่ย
เออ
เราจะได้ยินเรื่องที่ผมไม่คิดจะเล่าด้วย <laughs> เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มัน
อืม
ส่วนใหญ่ของผมอะเรื่องเก่าๆที่เคยได้ยินมานานแล้ว
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ พี่ ผมต้องเรียกเขาว่าอานะแต่ว่าเขาไม่ใช่ญาติผมหรอกศักดิ์ก็ประมาณอานี่แหละ
ครับ อืม
ครับในตอนนั้น ผมจำได้ว่าผมก็เป็นเด็กอะนะเล่นแล้วเขาก็เล่าเรื่องเนี่ยผมได้ยินเขาเล่านะเขาไม่เล่าให้ผมฟังเขาคุยกัน
อืม
แต่เราไปแอบได้ยินมาเฉยๆ
ครับ
ลำดับเรื่องทั้งหมดก็จะเป็นประมาณที่ผมจะเล่าเนี่ยครับ
อืม
คือ พี่เสิร์ชอะอาเสิร์ชอะ อาเสิร์ชนี่แก เป็นคนรูปหล่อมากเลยในหมู่บ้านเนี่ยคือผิวขาวหล่อคนแบบคนออก ตี๋ๆหน่อยประมาณเนี้ย
ครับ
ซึ่ง ตอนที่ผมยังเด็กอยู่เนี่ยก็เห็นพี่เขาเนี่ยอาเขาเนี่ยมันก็ สาวแบบ ผมบันไดไม่แห้งนี่ใช้กับสำหรับผู้ชายด้วยนะพี่ก็คือว่า
อืมอืม
มีแต่ผู้หญิงเนี่ยแบบ ชอบแกนะดูก็รู้เลยเห็นแบบว่ามีแต่คนเอาขนมมาให้อะไรเงี้ยเพราะว่าความแบบความหล่อของแก คราวนี้ พี่เสิร์ชเนี่ยนอกจากบ้านแกเป็นร้านค้าด้วยเนี่ย คนก็ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวเพื่อนๆกลุ่มผู้ชายด้วยกันที่ในหมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปจับกลุ่มกันตามศาลาน้ำนั่นแหละ
ครับ
ไปนั่งคุยนั่งอะไรแล้วแกก็เปิดคือเป็นพ่อค้าที่น่าจะเสียเบียร์เสียเหล้าเยอะอะเพราะเพื่อน
อืม
เพื่อนก็ปากหวานด้วยประมาณเนี้ยแต่เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนนั้นครับ
ครับ
ผมจำได้ว่า พี่เสิร์ชแกมีเพื่อนอยู่ชื่อว่าแห้งคนหนึ่งชื่อว่าแห้งนะครับ
อืม
แล้วก็อีกคนนึงก็ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นชื่อว่า พี่ยันแล้วกันนะมีสามคนนี่แหละ
ครับ
คราวเนี้ยเขาด้วยความที่แบบว่าเขาเปิดร้านค้าน่ะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยจะค่อนข้างแบบนิสัยขี้เมาอ่ะพี่
ครับ
กาวลา แถวนั้นทำสวนกันบางทีก็มาผมก็เห็นเขาไปกินทุกวันนะตอนเย็นๆนะ แต่มาอยู่มาวันหนึ่งพี่ ก็คือคนที่ชื่อแห้งเนี่ย
อืม ครับ
เขาเป็นคนที่เขาชอบช็อตปลามากพี่
ช็อตปลา
แล้วก็แต่เขาจะใช้ไฟของหลวงนะอันนี้ผิดกฎหมายนะพี่แต่ว่าเขาจะใช้ไม้ไผ่ขึ้นไปแล้วก็เขาไปเกี่ยวไฟแล้วก็ช็อตปลาอย่างเงี้ย
อา ใช่ ครับ
แล้ว เขาก็ทำกันแบบว่ามันไกลอ่ะเพราะว่ามันไปไกลปืนเที่ยงอย่างเงี้ยก็มีเจ้าหน้าที่หรือใครเขาไปดูหรอกเขาช็อตมันได้พอกินเขาก็เอามาแบ่งกันเอามาให้พี่เสิร์ชเนี่ยที่เป็น
อืม
พ่อเขาเรียกว่าพ่อค้าเนี่ยร้านเปิดเนี่ยก็มาทำกินกันอย่างนี้นะฮะเห็นภาพนี้เป็นประจำซึ่ง
ครับ
ย่าผมเนี่ยบอกว่าตลอดเลยนะบอกว่าเวลาเขาช็อตอะไรมึงอย่าไปเล่นน้ำอย่างนั้นแล้วตกลงไปเขาช็อตตายเลยนะ
อืมๆ
เพราะว่าไฟมันแรง เขาจะรู้กัน ประมาณเนี้ยคนที่นั่นเขาก็จะรู้กันว่าส่วนใหญ่จะใช้เนี่ยแล้วปลามันน็อกน้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ลอยมาเป็นแพแล้วนะพี่
ครับ
คือมันตายด้วยแบบว่ามันเจาะจงไม่ได้ว่าจะเอาตัวไหนคือช็อตไปปลาเล็กปลาน้อยก็ตายหมด
ตายหมด โอ้
มันเป็นหมันตายหมดเลยคราวนี้เรื่องมีว่า คราวนั้นน่ะ พี่เสิร์ชเนี่ยด้วยความที่แก เรียนจบ ไปแล้วเนี่ยพอขายของมาเรียนปุ๊บจนเรียนจบปุ๊บคนนี้แกก็ไปทำงานที่กรุงเทพ ผมก็ไม่เห็นหน้าแกเลยตั้งแต่นั้นนะก็ไปแล้วเหมือนไปไม่กลับบ้านเลยอ่ะปีใหม่บางทีก็ไม่เห็นด้วย
ครับ อืม
จน พี่แห้งเนี่ย ด้วยการที่แกเขาก็ เป็นแบบคนทำไร่ทำสวนนะ
อืม
ก็อย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าจะหาปลากินเนี่ย คนอื่นเขาไปดำกันหรือเขาไปยิงกันไปทำด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่กงแกนี่ทางลัดอย่างเดียวเลยซึ่ง
อืม
ตอนเนี้ยก็คือว่าทางผู้ใหญ่บ้านและคนที่อยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยเขาเริ่มไม่เห็นดีด้วยแล้วเพราะว่า เนี่ยทำบ่อยเกินไปแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ
แย่แล้วมันตายมันลอยไปอย่างนี้หมดเลยแล้วก็ไม่ปลาเล็กก็ไม่เอาไงคราวเนี้ย
อืม โอ้ ใช่
มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ด้วยความที่แกเนี่ย เป็นคนที่หามไม่ฟังใครแล้วก็ ส่วนใหญ่จะไปพูดตอนที่แกเมาด้วยแหละไม่เมาแกก็ไม่พูดนะคนเนี้ย
อืม ครับ
ก็เลยทำให้แกแบบว่าเอ้าปล่อยมันไปถือว่าเป็นคนบ้าไปแล้วกันแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งพี่ คือละแวกนั้นน่ะนอกจากว่าเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็กุหลาบเนี่ย ส่วนฝั่งอีกฟากหนึ่งซึ่งจะติดกับจังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาจะทำเป็นวังกุ้งเขาเรียกบ่อกุ้งอ่ะพี่
อา
บ่อกุ้งเนี่ยนะครับมันก็จะทำคล้ายๆกับนาเกลือที่เราเคยเห็นนะคือมันจะมีน้ำ
ๆครับ
เป็นบ่อแล้วก็เหมือนทะเลเลยทะเลเกลือเลยครับมีกุ้งแล้วก็ แต่ละนาแต่ละทุ่งเนี่ยเขาจะมีคนเฝ้าอยู่
ครับ
ซึ่งคนเฝ้าอะผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นเฒ่าแก่หรือเจ้าของของบ่อกุ้งหรอกครับน่าจะจ้างคนมาเฝ้าอะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมเนี่ยก็จะเดินลัดเลาะไปตามพวกนี้แหละครับบางทีก็ไปเล่นอะไรน้ำเชี่ยวน้ำวนที่ผมเคยเล่าเรื่องก่อนน่ะ ก็จะไปเจอกับบ่อกุ้งนี่เพราะว่าเราอยากกินไงแต่ว่าเขาเนี่ย คือพี่มันต้องไปลักเอานะ
ครับ
ผมรู้เลยว่าสมัยเด็กมันก็ซนกันแต่ว่าคราวเนี้ยเวลาที่เขาเปลี่ยนน้ำเนี่ยเพิ่งน้ำมันดำหรือมันสีเขียวขึ้นมาเนี่ยเขาจะปล่อยลงแม่น้ำลำคลองที่เราใช้กันอยู่ไงพี่น้ำมันเลยเสีย
อืม
ถ่ายไปปุ๊บแล้วคราวเนี้ยกุ้งเนี่ยมันก็จะออกมากับท่อน้ำนั้นด้วย
ครับ
พวกผมก็จะไปงมกุ้งกัน จนวันหนึ่งพี่ในตอนนั้นพวกเราก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละจำได้ว่า ไปเป็นแก๊งเด็กกันเลย6-7 คนไปงมหอยงมกุ้งกันประมาณเนี้ย
อา ครับ
แต่ว่า พอไปถึงตรงทางโค้งของแยกน้ำนั่นนะ เห็นเนี่ยอาแห้งเนี่ย แกก็จะทำของแกเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะว่าแกจะเอาตะแกรงเนี่ยไปเกี่ยวกับ สายไฟแรงสูงเนี่ยครับ
อืม
ไฟบ้าน220โวลต์แล้วก็จะ
ครับ
ลงมาแล้วคราวเนี้ย ในตอนนั้นพวกผมกำลังจะงมกันพวกผมเห็นเสร็จปุ๊บแกก็ตะโกนไล่อยู่นะบอกเฮ้ยมึงอยากตายหรือไงวะ
เออๆ
พอแกหามไงเอาผมก็ขึ้นกันผมก็บอกโอ้ยเราจะงมกันได้ยังไงเนี่ยแบบเนี้ยเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ที่เขาจะปล่อยน้ำอันนี้ลงมา
ครับ
คือแกเขาจะไปเอาเนี่ยเอาตะแกรงนี่ไปเอากุ้งเหมือนกันคือแกไม่ลงน้ำไงพี่
อืม
เป็นคนที่แบบไม่ลงน้ำเลยแต่ได้ของกินตลอดซึ่งเป็นอย่างเงี้ยจนพวกผมมาเอื่อมละอากันบอกว่าโอ้ไม่เอาหรอกเดี๋ยวไปเจอ
อืม
ขี้เมานั่นอีกเพราะผมเรียกแกว่าขี้เมานะ
ครับ
แล้วก็มี พอเวลามันผ่านไปเนี่ยนั้นผมก็ ไม่ได้สนใจเพราะว่าเห็นแกก็เหมือนกับว่า ไม่ยกมือไหว้แล้วกันถึงคือว่าแกแบบว่าแกดื่มตลอดอะเด็กไม่เคารพประมาณเนี้ย
อืมโอ้
มันจึงพอคนเนี้ย พอนานวันเข้าไปปุ๊บ เหตุการณ์ผ่านกันล่วงเลยเป็นปีแล้วเนี่ย สรุปว่ามันมีอยู่มาวันหนึ่งที่แกเป็นหมองูที่ต้องตายเพราะงูจริงๆครับเพราะว่า
อืม
ในวันนั้นแกไปช็อตปลาแล้วก็ เหมือนกับว่า จิ้มลงไปในน้ำมันก็มีผักตบมีก็จิ้มไปนั้นเอาขึ้นมาจิ้มไปตรงนี้เย็บไปเรื่อยเย็บไปเรื่อยแต่ว่า
อืม
วันนั้นไอ้หญ้าที่มันอยู่ตรงข้างตลิ่งเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ดินอย่างเดียว มันก็มีหญ้าที่ มันลื่น
อืมอืม
ลื่นแล้วตัวเองเนี่ยก็พลัดตกลงไปในน้ำตอนที่กำลัง
โอ้
ช้อนอันนี้อยู่
ครับ
วันนั้น ทุกคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยรู้จักปากต่อปากต่อปากต่อปากจนพวกผมก็ไปดูของผมเป็นเด็กอ่ะดูว่าแทรกตัวเข้าไปข้างหน้าเลย
เออ
ตัวนี่แบบเขียวแบบนี่เลยแล้วก็นอนสังกะสีนะพี่เอาสังกะสีมาปูอ่ะ
ครับ
แล้วให้แกนอนเพราะว่าเขาบอกว่าไฟมันจะถ่ายลงไปในสังกะสีประมาณนี้มั้ง
อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยโดนช็อตสองคนก็คือคนที่ชื่อยันที่ผมบอกไปอ่ะที่เป็นนามสมมุติเนี่ยนะครับแล้วก็แกเนี่ย
ครับ อา
ซึ่ง ไอ้แห้งเสียชีวิตเลยเขาว่าน่าจะโดนเข้าไปอย่างจังเสียชีวิตเลยนะครับ
โอ้ เออ ครับ
ส่วนอีกคนนึงนอนที่สังกะสีเนี่ย เป็นหมันไม่ตายโดนแบบอาจจะโดนปลายของมันปลายของไฟฟ้าที่มันลงไปแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นคนถือไอ้นี่ไง
อืม
ดูดไปซึ่งตอนนั้นพอหายเรียบร้อยเสร็จ แกเสียชีวิตเนี่ย เราก็ทำเขาก็ทำศพกันคือตายโหงอะพี่
ครับ
นะทำตายโหงก็บอกผมก็ไป สบายใจเลยเนี่ย เขาไปกินน้ำอัดลมเขาไปอะไรเพราะตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็ไม่อะไรหรอก
เออๆๆเออใช่
ของกินนี่วิ่งกันในงานศพนี่วิ่งกันโห แต่คราวนี้ คนที่เป็นอายันเนี่ยที่เขาเนี่ยเห็นเหตุการณ์ตอนที่เพื่อนเขาตายเลยว่าเขาก็เล่าให้คนเฒ่าคนแก่ฟังว่าแล้วเขาถามว่าเอ้ยมันเป็นยังไงกันเรื่องราวเนี่ย พอแกรอดมาได้เนี่ยแกก็เล่าว่าในจังหวะนั้นเนี่ยที่เรากำลัง ทำมันเนี่ยช็อตปลาเนี่ย
ครับ
แกลื่นลงไปแล้วก็เห็นเนี่ย ว่า แห้งเนี่ยมันกระตุกกระตุกแบบว่าเหมือนในหนังเลยพี่เพราะไฟมันดึงดึง
อืม อืม เออ
แกพยายามที่จะช่วยเพื่อนจริงๆแล้วน่ะ
ครับ
ก็คราวนี้แกก็รู้มาว่าถ้าอย่างเงี้ยมันต้องถีบหรือมันต้องยันแต่ว่า
เออ
มันดูดเข้าไปด้วยกันเลยนะพี่แต่ดีนะ
โอ้
ที่ตัวแกไม่ได้ตกลงไปในน้ำทั้งหมดนะพี่
ครับ
มันไปแค่ขาแล้วก็ตัวหนึ่งอยู่บนบกอีกฝั่งหนึ่งแกก็เลย ไม่โดนแบบเต็มที่เพราะว่า
อืมๆ
ไม่โดนลงตัวลงไปในน้ำด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนั้น ฝ่าแกเนี่ยจะรู้จะ เอาตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยในการที่จะไปเอาเขียวตะขอเนี่ยออกมาจากเสาไฟฟ้ามันก็สายเกินไปแล้ว
ครับ
แม่ก็เสียชีวิตลงไปงั้น
อืม
สุดท้ายพองานศพของแกเนี่ยที่ได้จัดขึ้นเนี่ยทุกคนก็ มาร่วมงานแต่ก็ไม่ได้มีใครโศกเศร้าหรอกครับเพราะว่าด้วยนิสัยที่ห่ามของแก
อืม ใช่
แต่เรื่องราวเนี่ยพี่ หลังจากนั้นคือพี่เสิร์ชเนี่ย ซึ่งก็เป็นเพื่อนรักของเนี่ย ถึงแกจะ เป็นคนที่นิสัยใจคอไม่เหมือนกันอีกคนหนึ่งอาจจะดูสำอางสักหน่อยแต่อีกคนอาจจะดูขี้เมาสักหน่อยแต่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เรียนมาด้วยกันแต่เด็กนะพี่
อืมๆๆ ครับ
แกก็รู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตเนี่ยก็กลับมา ตอนนั้นน่ะแกรู้ว่า เสียชีวิตก็กะจะว่ามาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมอาม่าด้วยประมาณเนี้ยซึ่งเขาก็ คิดว่าอาจจะได้มาทีเดียวเลยประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นนะตอนที่มาเนี่ย มันไม่มีใครรู้เพราะว่า แกเนี่ยโทรมาบอกแค่คนทั้งบ้านแกซึ่งบ้านแกเนี่ยนอกจากเป็นร้านค้าแล้วยังเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะพี่
ครับ
จะมีโทรศัพท์อยู่แค่เครื่องเดียวในหมู่บ้านนั้นนะ ก็คือถ้าใครจะมาจากกรุงเทพโทรมาหาญาติก็ต้อง
เออ
โทรไปแล้วก็มาเรียกเรียกเราก็ไปรับไปรับแล้วเสียเงินให้ผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเมื่อก่อนนะ
อืมๆ
แต่คราวนี้ พอเขาโทรมาปุ๊บเนี่ยพ่อแม่เขาก็รู้ว่าพี่เสิร์ชเนี่ยจะมา
ครับ
หาแม่แล้วก็จะมางานศพ พี่แห้งด้วย
อืม
พวกผมนี่ก็ตอนนั้นผมก็เล่นปกตินี่แหละแต่ว่าเรื่องราวที่โดนถ่ายทอดมาจาก พี่เสิร์ชต่อพ่อแม่ของแกเนี่ยกับคนในหมู่บ้านรู้นี่คือ ในวันนั้นนะครับ แกเดินเข้ามาแล้วคราวนี้แกรอเรือเหมือนกับผมแหละพอรอเรือแล้วไม่มีเรือพี่ที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน ก็ต้องเดิน ผ่าเนี่ยทางที่ไปโรงเรียนมีสวนละมุดของตาตะมันอะไรที่ผมเคยเล่านะฮะแกก็เดินผ่านมาไม่เจออะไรนะแต่มาเจอตรงช็อตนี้ก็คือ
ครับ
ข้างซ้ายที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นบ่อกุ้งของจังหวัดราชบุรีหมดเลยนะในตอนนั้นแกเดินเข้ามาแล้วก็อยู่ที่ประมาณ6
อืมๆ
โมง6 โมงกว่านี่แหละ
ครับ
แกก็คิดว่าเออ โหนี่ไปอยู่กรุงเทพไม่ได้กินกุ้งเลย บ้านเราเนี่ยตอนที่อยู่เนี่ย ของอยู่ใกล้ตัวแท้ๆเลยไม่คิดอยากจะกินไงพี่
อืม
เออต้องไปซื้อกินมันถึงอร่อยประมาณนี้หรือเปล่าแกก็เลยเอองี้ วันนี้มาทีเดี๋ยวอยากจะกินกุ้งเหลือเกินแกก็เลยเดินเข้าไปในสวนไอในบ่อกุ้งนั่นนะพี่ซึ่งมันต้องเดินเข้าไปลึกเหมือนกันนะ
ครับ
เข้าไปแล้วก็คราวเนี้ย ในตอนนั้นอ่ะ แกไปเจอกับ ตาลุงคนหนึ่งเป็นลุงคนที่แบบว่า ไม่รู้จักหรอกแต่รู้ว่าเป็นบ่อกุ้งก็จะถามซื้อเขาว่าเพราะปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้าของบ่อกุ้งเนี่ยแอบเอาขายนี่เจ้าของรู้นี่
เออ
เขาเอาติดคุกได้เลยนะเพราะของให้เฝ้าไงอาจจะเอาให้แบบว่าญาติพี่น้องลูกเมียกินสักตัวสองตัวไม่เป็นไร
อืมครับ ใช่ อืมๆ
แต่คราวเนี้ยแกก็คิดว่าถ้าไปซื้อกับเถ้าแก่เนี่ยมันแพงแต่ไปแอบซื้อกับไอ้เนี่ย
ครับ
เออแกจะเอาเหล้าสักขวดไหมเพราะตัวเองก็เป็นร้านค้าอะไรประมาณเนี้ยก็คิดว่าจะแลกกุ้งกินแบบนี้เลย
อื ม ครับ
แต่ว่าแกไม่รู้จักตาคนนี้หรอกซึ่งตอนนั้นมันประมาณ6 โมงแล้ว
อืม
มันก็จะมีเพิงแบบว่ากระต๊อบอะที่ใช้สำหรับนอนเฝ้ากุ้งอะพี่
ครับ
แล้วในบ่อกุ้งมันก็จะมีรหัส วิทน้ำของมันไปเรื่อยๆระบายน้ำอะ
เออครับ
แกเล่าว่าแกเข้าไปเจอคุณลุงคนเนี้ย กำลังแบบว่านั่งอยู่ เสื้อไม่ใส่นะใส่แต่กางเกงตัวเดียว
เออ
ผิวตัวนี่ดำก้านเลยเหมือนกับว่าตอนกลางวันก็แล้วแต่คือเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อมากกว่ามันเลยดำขนาดนั้นนะเกรียมเลยนะ
ครับ อืม
ไปพูดอย่างเงี้ยครับบอกว่าลุง เออลุงผมอยากจะได้กุ้งสัก2 โลนะลุงประมาณเนี้ย
อืม
แกก็หันมาแล้วแกก็ไม่พูดอะไรนะ ทำท่าเหมือนจะมวนบุหรี่สูบนะ
ครับ
คุยอยู่พูดอยู่ตั้งนานเลยบอกเอ้าลุงผมคุยกับลุงอยู่นะครับเนี่ย
<chuckles>
แกก็บอกว่า <coughs> เหมือนกับว่า แกพูดไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ถึงไม่ตอบมาแต่รู้ว่าได้ยินว่า พี่เสิร์ชเนี่ยพูดว่าจะเอากุ้ง
อืม
แกก็เลยบอกว่าเดินทำท่าเดินออกไปแล้วก็เดินไปตรงไอ้ที่กังหันน้ำอะไรทุกอย่างเนี่ย ไปแล้วก็ถือมาถือกุ้งเนี่ย มาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันใส่อยู่ในน้ำอยู่แล้วพี่
อืม
เอามาเยอะเลยนะเออเดินถือมาแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ทำนิ้วว่าหนึ่ง
อืม
อ้าวแกก็บอกว่าหนึ่ง 100หรือเปล่าวะแกก็ฟักเงินมาออกมาไม่ร้อย แกบอกไม่ไม่
อืม
หนึ่งเนี่ยแกก็บอกว่าเหล้าเหรอ แกพยักหน้าอ๋อได้อ๋ออ๋อโอเค
โอ้โฮ 1 ขวด1ขวด
กุ้งประมาณ2 โลเออเออประมาณ2
เออๆๆ
โล2-3 โลเลยนะ ซึ่งคราวเนี้ยไอ้สวนเนี่ยไอ้บ่อกุ้งเนี่ย
ครับ
มันห่างจากร้านแกเนี่ยมันคืออยู่คนละฟากกันเลย
อืม
ซึ่งอย่างนั้นแกก็บอกเออเดี๋ยวเอากุ้งกลับไปก่อนพอไปถึงร้านค้าเนี่ยค่อยเดินเอาขวดเหล้ามาให้แกก็จบทุกอย่างจบง่ายๆแบบนี้เลย
อืม
แกก็ เดินไปบ้านตอนนั้น พ่อกับแม่แกก็เห็นว่ามาแล้วแกก็ดีใจลุกมาก็ เห็นลูกถือกุ้งมาไง ก็บอกเอ้ามึงไปเอากุ้งมาจากไหนไอ้เซิร์ช อ๋อนี่นะแม่ มึงนี่ไปทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ไอ้เจ้าของเขารู้เดี๋ยว ก็ว่าลูกไปตามธรรมเนียม
ครับ
แกก็เดินไปเอาขวดเหล้าขวดหนึ่งก็เป็นเหล้าขาวอะฮะ ก็เดินกลับไปเลยเพราะมัน6 โมงกว่าตอนนั้นเดินกลับไปกลับมาเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งนะ
อืม
แกเดินกลับไปคราวเนี้ยมันเริ่มจะไม่ค่อยเห็นฝ่ามือตัวเองแล้วไงก็รีบเดินไปพอตอนนั้นก็คิดว่า ไอ้แห้งมันก็ตายด้วยเผื่อมันนึกสนุกไม่หลอกแกเหมือนกันแกกลัวผีไง
ครับ
เพราะว่าทางเส้นเนี่ยก็เซียนเขาก็ประมาณเนี้ยช็อตปลาแบบทางคลองอยู่แล้วอ่ะเออมันเผื่อจะเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
พอไปถึงเนี่ย แกก็เอาเหล้าตั้งไว้บอกลุง มันมืดแล้วตอนนั้นเห็นแกนั่งตัวดำอยู่ในกระต๊อบอยู่รู้ว่าเป็นแกนั่นแหละมันเริ่มมืดแล้ว
เออๆ ครับ
ก็เอาเหล้าไปตั้งอยู่ที่แคร่เนี่ย บอกลุงนี่นะเหล้าลุงอ่ะขอบคุณมากนะครับบอกกุ้งเนี่ยแลกกันนะหายกันแล้วนะประมาณเนี้ย
อืม <chuckles> ครับ
คือพูดแบบว่าไม่ใช่งวดหน้ามาเจอหน้ามาเอาไอ้ขวดนึงไม่เอานะคือให้จบตรงนี้เลยประมาณนี้
เออ
ซึ่ง ลุงแกก็ยิ้มฟันขาวเลยนะยิ้มเห็นฟันเลยคราวนี้ก็ แกก็ไปเลย
ครับ
รีบกลับแล้วเพราะมืดแล้วไงทุ่มหนึ่ง จังหวะขากลับมาเนี่ยพี่ก็เดินมาปกตินะแต่ในใจแกเนี่ยแกคิด โหถ้าแห้งมันโผล่มาหลอกกูจะทำยังไงวะเนี่ย
อืม
ประมาณนี้คือกลัวเพื่อนกลัวผีเพื่อน
ครับ
ในตอนนั้นน่ะมันก็มีเสียง แบบว่าข้างๆเนี่ยมันจะเป็นพวกกอกล้วยกออะไรเนี่ยมันก็เป็นเสียงแบบว่า คืดคาดคืดคาดเหมือนคนดึงไอ้ทางกล้วยแห้งดึงกระตุกออก
ครับ
คนแต่งสวนน่ะแต่มันทุ่มหนึ่งแล้วไง
เออ
ซึ่งมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าแกเดินผ่านตรงนั้นน่ะมันก็เป็นสวนของพ่อแม่ของพี่แห้งด้วย
ครับ
ก็เป็นบ้านเขาไม่ต้องเดินผ่านบ้านเพื่อนไง แล้วคราวเนี้ยศพเพื่อนเนี่ยตั้งอยู่ที่วัด คราวนี้ก็เลยเดินปุ๊บก็คิดในใจเฮ้ยมึงอย่ามาหลอกกูนะเว้ยเพื่อนอย่านะ
อืม
จนเดินไปจนถึงจะสุดของไอ้สวนร่องสวนนี้อยู่แล้ว สรุปว่าแกบอกว่า แก ถึงกับว่าตาเนี่ยมันรู้สึกว่า ค้างไปเลยอะพี่
เออ
ค้างแบบว่าช็อกไปเลยแบบว่าเพราะว่าแกเดินทางโค้งเนี้ยหลุดโค้งนี้ไปเนี่ยก็จะผ่านพื้นที่ของเพื่อนไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่แกเห็นนี่แกคือแกเห็น ว่าเพื่อนแกเนี่ย มันเป็นคลองนะพี่เขาเนี่ยเป็นคลองเราจะต้องข้ามสะพานไม้ไผ่ไป
อืม
ลำเดียวนะ อยู่ในน้ำประมาณครึ่งตัว แต่ว่าไม่ได้หันมาทางแกนะซึ่งแกมองอยู่ตอนนั้นมันมืด ก็คือตอนแรกคิดแล้วว่าเป็นเพื่อนแกแน่นอนเลย
ครับ
แต่ว่าคราวนี้จะทำยังไงแล้วเมื่อเห็นแล้วอะ
อืม
แล้วคราวนี้ มันต้องทรงตัวไปสะพานเนี่ย ก็คือใจต้องอยู่กับสมาธิกับสะพาน
เออ
และต้องเดินข้ามไปเพราะว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ข้างล่างในน้ำตอนนี้แต่เหมือนเพื่อนเนี่ยเขากำลังงมอะไรคือเขาไม่ได้มองว่าพี่เสิร์ชเนี่ยเดินมาเหมือนเขาไม่เห็นนะแต่ไม่เห็น
ครับ
แต่จังหวะนั้นด้วยความที่แกลังเลอ่ะ คือข้ามไปด้วยแทนที่จะมองสะพานตัวเองดันตาก็เหลือบว่า เพื่อนมันอยู่ตรงใกล้นะ 4-5 เมตรเองเนี่ย ในจังหวะที่ก้าวเท้าสืบไปเนี่ย จนจะข้ามไปแล้วพี่
อืม
ในจังหวะนั้นจริงๆเนี่ย คือพี่แห้งเนี่ยที่เขาบอกอ้างว่าเป็นผีที่อยู่ในคลองเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ย
เออ เออ
หันมาในตอนนั้นแล้วก็เรียก บอกว่า เอ้าไอ้เซิร์ชมึงกลับมาแล้วเลยวะ
อุ๊ย
จังหวะนั้นนะคือว่าจังหวะที่แกจะข้ามอีกไม่กี่ก้าวเนี่ยคือแกคิดว่าถ้าแกข้ามไปได้ปุ๊บแกจะวิ่งจู๊ดไปเลยนะแต่คราวนี้พอเพื่อนมาเห็นเนี่ย
เออ เออๆ
ด้วยความตกใจนะพี่ก็กางเกงมันเป็นกางเกงแบบว่า เขาทำกางเกงแบบว่าคนทำงานบริษัทนะมันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่หรอก
ครับ
มันกลายเป็นความตกใจที่ตอนเนี้ยผีมันเห็นแกแล้วอ่ะ
อืม
แกก็เลยก้าวสะพานอ่ะมันพลาดพี่แล้วมันตกลงมาแล้วก็คันเนี้ยไอ้อันเนี้ยไอ้น้องชายตัวเองอ่ะมันไปโดนกับไอ้
อ๋อ เออ
ราวไอ้เนี่ยนั่นแหละ
<chuckles>
ปักเข้าไปปุ๊บคนนี้
โอ๊ย
ปลาเรือค่อยลงไปคราวนี้เสียงตรงนั้น้มันใกล้จะถึงบ้านแล้วแต่ว่าแกจุก
โอ เออ โอ้โฮ
เสร็จปุ๊บเนี่ยในตอนนั้นแกคิดว่า จุกก็จุกแต่ว่าในใจเนี่ยกลัวว่าเพื่อนเนี่ยอีกประมาณ3-4 เมตรซึ่งเหมือนเสียงน้ำแต่ในตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยเดินแหวกน้ำมา
น่าสงสารจังเลยเออเออครับ
เดินแหวกน้ำมาจะช่วยแกนะ
โอ้โฮ
มาปุ๊บแล้วมาจับแกเนี่ยมาจับบอกเฮ้ยเสิร์ชมึงเป็นอะไรเปล่าวะ
อือฮึ
มึงเป็นอะไรมากไหมวะ
เออครับ
เนี่ย พูดกับเพื่อนอย่างเงี้ยในตอนนั้นแกสัมผัสได้เลยว่า คนที่ยื่นมือมาจับแกตอนที่แกจุกอยู่ในน้ำนะคือพี่แห้งที่อยู่กำลังหาอะไรตรงนั้นไม่รู้
โอ้โฮ เออ
เหมือนเขาเนี่ยมาหากินของเขาเหมือนธรรมดาบางทีเขาก็ดักตะคัดก็มีดักปลาก็มี
อืออืมๆ
ผักตบชวาอะไรพวกนี้แกก็จะสับเอาไปให้หมูกินด้วยอะไรประมาณนี้คือเป็นที่ของแกไง
ครับ
ในตอนนั้นน่ะ พอจับปุ๊บตอนนั้นที่แกรู้สึกจุกจนบอกว่า ใจจะขาดเหมือนกันแต่ว่าตกใจเหมือนกันในเวลาเดียวกันน่ะมือที่
เออ
มันดึงแก สัมผัสแกได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ยินว่า
อืม
เธอเพื่อนมึงเป็นอะไรไหมวะ เนี่ยเป็นห่วง
โอ้ย
พอในตอนนั้นน่ะพอแกได้สัมผัสแล้วแก ลุกหน้าขึ้นมาจากน้ำนะ
ครับ
หน้าตาที่มันประจันหน้ากันคือว่ามันคือ พี่แห้งจริงๆเนี่ย
โอ้โฮ
แค่ไม่ถึงเมตรเนี่ยแล้วก็จับแกขึ้นมาสายตาด้วยความห่วงใยเลยนะพี่
เออๆ อืมครับ
แล้ว ตอนนั้นก็คือ ติดข้างอีก2 ก้าว 3 ก้าวมันจะถึงตลิ่งอยู่แล้วแกก็ฟุบหมดสติไปที่ ตีนสะพานนะในตรงในน้ำนั่นเลยคือช็อกเลย
โอ้โฮ อืม
หลับไปเลยเห็นเพื่อนเนี่ย
อืมโอ้โฮนะครับเออ
คราวนี้ด้วยความที่แบบว่า แม่กับพ่อแกก็มันถือเหล้าไปมันไปเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ครับ
ไปเป็นชั่วโมงแล้วมันไม่มา พ่อมึงไปดูมันหน่อยสิมันเป็นอะไรหรือเปล่ามันไปตรงเนี้ย ก็รู้แล้วว่าไปบ่อกุ้งตรงนั้นน่ะ
อืม
คราวนี้เขาก็ถือไฟฉายกันไป ไอ้ขาไปนะไม่เห็นพอขาไปนะข้ามหัวลูกตัวเองไป
ครับ
ลูกตัวเองอยู่ใต้สะพานนั่นแหละ หลับอยู่มันเอาตัวพิงไงช็อกแล้วก็พิงอยู่ข้างฝั่งเนี้ยแต่ว่าตอนไปเนี่ยไม่ได้มองที่
เออ
เท้าตัวเอง
ครับ
ขากลับจากบ่อกุ้งมาแล้วเนี่ยถึงรู้เพราะไฟฉายมันส่องไปอีกฟากเอาไอ้นั่นไปนอนหลับอยู่ข้างท้ายตรงนั้นไง
อืม
ก็เลยเห็นตกใจเอาขึ้นไปเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังว่าเนี่ยที่เพื่อนเสียชีวิตนี่ยังไม่ได้ไปไหว้ศพเลยนะ
อืม
ก็มาเจอเพื่อนรักเนี่ยมาเจอที่สะพานนี้แล้ว
อาๆ
ซึ่งตรงนั้นน่ะพอตื่นนอนมาเล่าเรื่องอะไรปุ๊บแกก็ ใจดีขึ้นเพราะว่า ไม่ถึงกับหัวโกนอะไรก็เล่าฟังเสร็จก็ไปไหว้เพื่อนก็บอกว่า
ครับ
มาไหว้ศพไว้เพื่อนกันปุ๊บเล่าเรื่องราวให้ฟังเขาบอกว่า แล้วสรุปมึงไปทำไมตรงนั้นล่ะมันเป็นจุดดอกเนี่ยบ้านมันก็อยู่ตรงนั้นมันก็เพิ่งตายมันก็ไป
อืม ครับ
แล้วมันก็ไปอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้ว
อืม
มันก็คงคิดถึงธรรมดานั่นแหละมาปรากฏให้เห็นเพราะว่ามันเพิ่งตายใหม่ๆด้วย
อืม ครับ
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์วันนั้นที่ผมเอามาเล่าก็คือว่า ไอ้เหล้าขาวขวดนั้นที่ไปวางไว้เนี่ย
อา
แล้วก็ไอ้บ่อกุ้งเนี่ยซึ่ง ที่แกเข้าใจว่ามันมีคนเฝ้าที่รับจ้างมาเฝ้าอยู่อะ
ครับ
จริงๆแล้วไอ้บ่อกุ้งบ่อนั้นน่ะมันไม่มีใครเฝ้านะพี่
เป็นบ่อร้างเหรอ
มันเป็นบ่อกุ้งที่คือเขาจะมาคือเขาไม่ได้มาเฝ้าตรงนี้คือเขามีคนมาดูแลอยู่
อ๋อ
แต่เขามาแบบว่าไม่ได้มานอนเฝ้า
อืม
คือตรงนั้นอ่ะเป็นกระต๊อบที่ร้างไม่คนนอนเฝ้าแต่ว่า คนที่เคยมานอนเฝ้าเนี่ยเขาแก่มากแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ตายไปแล้วซึ่งเขาตายไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้
ครับ
คือ ด้วยความที่แบบว่า
อืม
เขาไม่มีเงินหรือเปล่า แล้วเขาก็แบบเขาก็ตายเนี่ยคือตายประมาณสัก2 วันนะถึงจึงเห็นนะพี่เพราะว่ามันอยู่ลึกมากอ่ะ
อืมๆ ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาไม่เห็นแล้วก็ เรื่องราวเนี้ยก็คือเขาไม่มีใครว่าโดนหลอกหลอนอะไรหรอกแต่ว่าที่แกพูดว่าไปเจอตาแก่คนนั้นน่ะ
โอ้โฮ
เอาเหล้าไปให้เนี่ยแต่จริงๆแล้วตรงนั้นมันไม่มีใครเฝ้าซึ่งพอมาสืบกันจริงๆเนี่ย
เออ โอ๊ย
พ่อกับแม่บอกมันจะเป็นไปได้ไงตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่
อืมครับ
ไอ้คนที่มันอยู่เนี่ยคือเขาเฝ้าเนี่ยเขาเฝ้าก็จริงเขาไม่มีใครมาเข้าไปตรงนั้นแต่ว่า
อืม
มีคนแก่ที่ตายตรงนี้ที่เคยเฝ้าคนเก่าเนี่ยเขาตายไปนานแล้ว
อืมครับ
อ่าแล้วแกไปเจอกับใครล่ะ
เออ
แล้วคนนั้นคือใครเพราะว่าคนที่เห็นหน้าตาคนนั้นก็คือแกคนเดียวแกก็บอกมันมีจริงๆผมเอากุ้งมาทำกินเนี่ยแล้วยังเอาเหล้าไปให้เขาขวดหนึ่งเลย
เออ
แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าแกก็ไม่ได้ไอ้นี่นะ สงสัยไง
ครับ
ด้วยสงสัยเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้เพื่อนผมนี่เลยบอกว่าเฮ้ย มึงจะกินอะไรในร้านเนี่ยมึงหยิบไปเลยมึงไปวิ่งไปเอาเหล้าขาวให้กูมาขวดหนึ่งได้ไหม
อืมๆ
อันเนี้ยที่เรื่องก็คือว่าเพื่อนผมมันบอกว่า พี่เสิร์ชอ่ะบอกว่าให้ไปเอาเหล้าขาวที่บ่อกุ้งคือแกรู้สึกแกขี้เหนียวหรือเปล่าไม่รู้พอรู้แล้วว่าไม่ใช่คนอ่ะ
เออ
ก็คิดว่าเหล้าไปวางตรงนั้นเสียดายหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โฮไปเอากลับมาเหรอ
ก็เลยจะใช้เด็กไงเด็กมันเล่นอยู่ไงก็บอกว่ามึงเอาขนมในร้านเนี่ยมึงเอาไปกินแล้วมึงไปเอาเหล้าขวดนั้นน่ะบอกที่ทางแล้วก็เด็กมันก็วิ่งไปเอามาไง
<chuckles> โอ้โฮ เออ
เด็กมันก็ไปเอามาขวดหนึ่งพี่
เออครับ
มันบอกเนี่ยผมก็เห็นมันตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ ตั้งอยู่นั้นแล้วแกก็เอาขนมให้เด็กไปแล้วก็เอาเหล้าขาวมาขายต่อ
อืม โอ้โฮ
อันนี้คือเรื่องมัน เชื่อมกันประมาณนี้นะแต่ว่า
เออๆ
แล้วคราวนี้พอแกไปไหว้ศพเพื่อนเนี่ยก็
อืมๆ
ตอนนั้นก็ ทุกคนก็ปกติเขาเสียไปแล้วก็จะมีบางทีก็จะเห็นว่าในน้ำบางทีก็เหมือนกับว่ามันมีคนงมหอยงมอะไรถ้าเกิดช่วงโพเพแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปดูใกล้ๆเพราะว่ากลัวจะเป็นผีแห้งขึ้นมา
อืม แต่แห้งเออ
เพราะตาแห้งเนี่ยเพราะตาแห้งคนนี้ที่ต้องเล่าคือแกชื่อแห้งนะ
ครับ
แต่แกเป็นคนที่ชอบอยู่กับน้ำมากเปียกทั้งวันน่ะบางทีเมาเนี่ยก็
อืมๆ
ขึ้นมาจากน้ำเสร็จปุ๊บเมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นอนนอนก็ตัวเปียกอย่างนั้นนะ
ครับ
อาปากนี่แมลงวันเกาะประมาณ20 ตัวบางทีผมไปเล่นไม่หยอกแกนี่เรื่องจริงนะพี่เนี่ย
เออๆ
แล้วพอแกเสียชีวิตไปแล้วก็พวกผมก็ ออกมาก็เติบโตก็ต่างแยกย้ายกันไปเรื่องราวนี้มันน่าจะเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ
อืม ครับ
20กว่าปีแล้ว
เออ
อันนี้ไม่ได้เรียบเรียงเลยพี่กับความทรงจำผมจริงๆแต่ว่า
เฮ้ยได้นะ เออ
เหตุการณ์มันเป็นแบบว่า ลายทำมันเป็นอย่างเงี้ยคนที่เจอไม่ใช่ผม
ครับ
แต่ผมได้ยินที่เขาเล่ามาว่าเป็นอย่างนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นค่าเวลาขัดตาทับไปพี่
อืม เออ โอ้ได้ๆเฮ้ยคือเรื่องเนี้ยมันจุดมันความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่คนคนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วอะอย่างที่ผมเคยถามกับใครหลายคนว่า
ครับ
เจอผีที่ไม่รู้ว่าเขาตายมาก่อนหรือรู้อยู่ทั้งรู้ว่าเขาคือผีเขาตายมาแล้วเอาแบบไหน เรื่องเนี้ย รู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนน่ะตาแห้งคือตายไปแล้วแล้วตัวเองเหมือนกับพยายาม
ครับ
ค่อยๆไม่ให้ผี
อ่า
ตัวนั้นน่ะ
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเขาเห็น
เออคือเข้าใจมากคือ
ไม่ทักไม่ท้วง
เข้าใจอารมณ์เหมือนแบบค่อยๆย่องอันเนี้ยคือ
ครับ
ย่องเหมือนกับ คนอารมณ์มันนะ ย่องๆไม่ให้คนรู้แต่เนี่ยย่องๆเพื่อที่จะไม่ให้ผีรู้
ครับ
หนึ่งเลยถ้าเป็นรถมันสามารถเบรกได้มันจอดได้เรือ
ใช่
มันเบรกยากนะเบรกไม่ได้นะ เออมันก็ต้องปล่อยไหลไปอะ
อันเนี้ย มันจะอ้อมไปทางไหนก็ไม่ได้แล้วแกต้องลงน้ำถ้าอ้อมไปก็ต้องลงน้ำไปข้ามสะพานทางอื่นนะ
<chuckles> เออแล้ว
เดินอ้อมกันไปกิโลนะอย่างนั้นอ่ะแล้วถ้าลงไปน้ำเนี่ยไปเจอคือ
คือ เออแล้ว
อารมณ์เขาเนี่ย
อืมๆ
ถ้าเกิดว่าข้ามไปแล้วเนี่ยอีกแค่สองก้าวเนี่ย
ครับ
เพื่อนทักก็จะวิ่งหนีเลยไง
เออแล้วก็ผีซ้ำด้ำพลอย
เออแต่ว่าเขาเออ
ผีซ้ำด้ำพลอยตรงที่ว่า
นั่นแหละคือมันไปอยู่ในหางตาของเพื่อนใช่
ตก
ครับ
สะพานแล้วก็ที่สำคัญเลยอะไอ้น้องชายไปโดนตรงสะพานทำให้จุก คือโอ้โฮเข้าใจถึงอารมณ์เจ็บปวดเลยนะแล้วก็ที่สำคัญน่ะไอ้ความกลัวมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้คือว่าตัวเองจุก
ครับ
เจ็บมันไปไหนไม่ได้ไงผู้ชายมันจะรู้ว่าโอ้โฮมันจุกมากนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญคนที่เดินเออไอ้คนที่เข้ามาหาจะมาช่วยเนี่ยด้วยความเฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะนี่คือผีนะ
ตาเหลือกฮะ ใช่
โอ้โฮโคตรน่ากลัว
รู้อยู่แล้วว่าเป็นผีด้วย
ผีมาช่วยอะ
รู้อยู่แล้วว่าเป็นผีด้วยไม่อยากให้ผีเห็นนะพี่เรื่องเนี้ย
โอ้แล้วบอก
เออ
เฮ้ยมึงเป็นยังไงบ้างวะโอ๊ย กูจะเป็นตรงที่มึงมาหากูนี่แหละ
แต่สรุปว่าทุกอย่างแกก็พอทำบุญปุ๊บแกก็รู้ว่าผีมาช่วยก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาเหมือนกันนะเพราะว่าที่แกเอาหัวขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนแกเนี่ยเป็นคนดึงแกขึ้นมาตอนนั้นแกจุกแล้วก็ตาเหลือก
เออ โอ้โฮก็คือผีอะ อันนี้คือผีช่วยนะแต่ไอ้ความกลัวตรงที่ว่าคือน่าจะสลบไปก่อนน่ะดีกว่าดีกว่าโอ้โฮแบบอื้อฮือเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันหนีไม่ได้เพราะความจุก เออแล้ว คนที่มาคือผีเว้ยเฮ้ย <chuckles> มันไม่ใช่คนที่มาช่วยคือผีอะ มึงเป็นยังไงบ้างวะ
ครับ
โอ้โฮเฮ้ย ช็อกครับ
ก็ผวา
เออ <chuckles> เพื่อนตายแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้
ครับ เพื่อนตาย
ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับกับการลักลอบมันผิดกฎหมายมากๆนะครับกับการที่ใช้
ครับ
ไฟช็อตปลาซึ่งอย่างที่เรารู้กันมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็มันทำให้ปลาเล็กปลาน้อยสัตว์ต่างๆมันตายหมด เออมันก็เลยกลายเป็นมันแพร่พันธุ์ไม่ได้ เออคนที่จะมาหาต่อกินต่อเนี่ยมันกลายเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันทำให้วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ย
ใช่ ครับ
มันขาดช่วงไปใช่ไหม เออ
ใช่ครับ
เออบางทีเขาเจอไข่ปลาขึ้นมาเป็นไข่อย่างเงี้ยเขาที่เขาไม่เอาเขาปล่อยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยเขาก็ปล่อยกันแต่การช็อตนี่คือเป็นคนต้องบอกว่า ต้องใช้คำว่าเห็นกับตัว เห็นกับตัวมากๆนะครับหนึ่งขี้เกียจลงมาในน้ำแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเอามันหมดอะ
ใช่พี่
ให้มันลอยขึ้นมาเดี๋ยวกูช้อนขึ้น แค่นั้นเอง
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญครับ
ใช่พี่นั่นเป็นงั้นเลย
เรื่องจริงครับหมองูตายเพราะงู นะฮะความประมาทหรือว่าความมันเหมือนเวรกรรมนะครับเนาะเหมือนเวรกรรมที่
บางทีบางทีเขาเห็นนะคนที่เขาอาจจะดูอยู่อ่ะเขาอาจจะหมั่นไส้มานานแล้วก็ได้
อืม โอ้อ่ะใช่ผมก็
เออไอ้นี่เหรอ
แต่ผมไม่กล้าพูดคำนี้คือเอาจริงๆนะคนที่ทำอะไรที่มันผิดๆที่ชาวบ้านเขาแบบละอาแล้วตัวเองตายเพราะสิ่งที่ตัวเองทำแบบนั้นน่ะไม่มีใครเขาสงสารนะครับเขาสมน้ำหน้ากันทั้งหมด
<laughs> ครับ
เออ เออเนี่ยมันก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับก็
ครับผม
มีทั้งความเห็นแก่ตัวมีทั้งความโอ้ยมีฮาด้วยนะมีขำๆดูแต่ว่า
ครับ
เป็นเรานี่ไม่ขำนะครับ นี่คือเรื่อง
ครับ
ราวที่คุณแจ็คมาเล่าให้พวกเราฟังเพื่อนตาย นะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับสายแทนวันนี้ ไม่ได้เรียบเรียงเลยสดๆเลย
ครับตามความทรงจำที่ผมจำได้นะ
เออก็เรียวๆดี เออเรียวๆดีเหมือนกันขอบคุณคุณมากคุณแจ็คแล้วก็ก่อนวางสายมีอะไรฝากไหมครับ
ครับครับผม ก็หน้าหนาวแล้วก็ เพื่อสุขภาพครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ดูแลตัวเองใกล้ปีใหม่แล้วก็ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆแล้วกัน
อืมอืม โอ้ครับเช่นกันนะคุณแจ็คแล้วก็
ครับผม ครับ
ยังไงก็ขอให้คุณแจ็ครวยๆนะ เออ
สาธุครับ
เออผมเชื่อนะผมเชื่ออย่างนี้ว่าถ้าคนเรา
ครับ
มัน รวยขึ้นมาได้นะหรือว่าทำยกตัวเองให้มันดีขึ้นนะ ผมว่าอะไรอะไรมันก็ตามมา <coughs> นะ ใช่ไหมสิ่งดีๆมันตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในครอบครัวหรืออะไรต่างๆมันดีขึ้นจริงๆนะครับก็ขอให้คุณแจ็ค
ครับเพราะคนเรามันครับพี่ใช่ครับขอบคุณมากครับพี่เป้ครับครับผม
โอ้เสียงหาย เออมีความสุขแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
ครับผมพี่เป้แล้วก็เพื่อนๆกันเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวก็ผมก็ต้องไปต่อไปธุระต่อด้วยขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ